ตอนนี้อยู่ที่ ถนนสายเอเชีย
ตากลำปาง
ตากลำปาง
ใช่ฮะ
แดด ร้อนระอุเลย <laughs> ระยิบระยับ
เละเทะมากวันนี้ ขาแทบจะระเบิดเลยอ่ะ
ขี้เกลือนี่แบบติดเต็มตัวเลย เหงื่อออกแล้วก็แห้งเหงื่อออกแล้วก็แห้งสะสมเป็นเกลือ ขาวโพลนเลยเป็นหิมะเลย
สองข้างทางก็ไม่มีอะไรเลยนะ ฝั่งนี้ก็นา <laughs> ฝั่งนี้ก็เขา นู่นพระอาทิตย์ เห็นไหม
ตะเวนตะเวน
ตะเวน
สิ้นหวังเหลือเกิน
<laughs>